ทองมาถึงจุด new high และบวกดุเดือดมากเลยในช่วงปีนี้เนี่ยมาจากปัจจัยอะไรคะ
อย่างแรกเลยก็คือความชัดเจนในเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์ตัวนี้เป็นปัจจัยบวกแบบตรงๆเลย ปีนี้ทองคำบวกขึ้นมาแล้วประมาณแบบ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 10% เนี่ยเป็นของดอลลาร์อ่อนท่าที่2เลยก็คือว่าการเข้ามาซื้อของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยตัวนี้ก็เป็นปัจจัยบวก ถามว่ามันยังต้องซื้ออีกไหมนะครับเราก็ไปดูสัดส่วนทองคำกับทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศ emerging market ต่างๆสมมุติว่าถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนมาถือทองคำเนี่ยณปัจจุบันสัดส่วนน่าจะอยู่ที่ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือเป้าหมายต่อไปก็คือ30สถานการณ์ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยก็คือภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่จะไม่ดีนะครับแล้วก็ประเด็นที่2เลยก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งอาจจะบอกว่ามีการกดดันของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจะเอาคนนี้ออกจะเอาคนนั้นเข้าถ้ามองในเชิงของสัญลักษณ์เนี่ยมันมีความหมายเดียวเลยก็คือว่าตอนนี้เฟดเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งขนาดสมัยก่อนแล้ว
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่อยากฟังมุมมองดร.ก็คือทองคำนะคะ เราเคยคุยกันเรื่องของทองคำแล้วดร.ก็ค่อนข้างมองบวกกับทองคำในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ bullish มากๆนะคะ all time high แล้วก็ขึ้นไปถึงประมาณ 3,550 แล้วนะคะ ดร.มองว่า ทองมาถึงจุด new high และบวกดุเดือดมากเลยในช่วงปีนี้เนี่ยมาจากปัจจัยอะไรคะ
โอ้ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างนะครับก็เรียกว่า star align เรียงกันพอดีเป๊ะนะฮะอย่างแรกเลยก็คือความชัดเจนในเรื่องของการอ่อนค่าของดอลลาร์ตัวนี้เป็นปัจจัยบวกแบบตรงๆเลยนะแล้วก็ดอลลาร์อ่อนเท่าไหร่เนี่ยก็เราสมมุติเราตีความง่ายๆนะฮะว่าปีนี้ทองคำบวกขึ้นมาแล้วประมาณแบบ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 10% เนี่ยเป็นของดอลลาร์อ่อนอันนั้นมาก่อนละท่าที่1นะครับ ท่าที่2เลยก็คือว่าการเข้ามาซื้อของ ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยตัวนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะเขาบอกว่าจริงๆการเข้ามาซื้อประมาณ1ตันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะบวกในส่วนของราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาได้แล้วคราวนี้มันถามว่ามันยังต้องซื้ออีกไหมนะครับเราก็ไปดูสัดส่วนทองคำนะครับกับทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศ emerging market ต่างๆสมมุติว่าถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนมาถือทองคำเนี่ยณปัจจุบันสัดส่วนน่าจะอยู่ที่ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคือเป้าหมายต่อไปก็คือ30นะฮะหรือว่า25สมมติพูดกันคร่าวๆแต่ว่าจริงๆการปรับเปลี่ยนในเชิงของนโยบายเนี่ยผมเชื่อว่าทีละ 10% เนี่ยมันถึงจะเริ่ม significant ถ้าสมมติเขาปรับจริงๆนะ 10% เนี่ย upside ของทองคำมันจะไม่จบตรง 3,500 นะฮะมันอาจจะไปประมาณแบบได้ถึงประมาณ 4,500 ถึง 5,000 อยู่แล้วตั้งแต่แรกราคาประมาณนั้นพูดถึงในเชิงของปริมาณทองคำราคาที่เหมาะสมกับสัดส่วนของ portion ของ reserve สมมุติว่าถ้าไม่ต้องซื้อเยอะเพิ่มมากขึ้นแค่ให้ราคาขึ้นไปก็ได้สัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยเลเวลจะประมาณแบบ 4,800 นะฮะแถวๆประมาณใน 4,700 แถวๆ 4,800 หรือว่า 5,000 เลเวลนี้เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสอยู่แล้วเพียงแต่ว่า timing เขาจะปรับเลยทันทีหรือเปล่าซึ่งปกติแก๊งพวกนี้ก็จะไม่แต่ว่าก็จะมาที่ step ที่3นะครับก็คือโอเคเพราะฉะนั้นกลุ่มที่2เนี่ยซื้อแต่ไม่ไล่ราคาแล้วก็รู้ว่า upside เนี่ยยังมีกลุ่มที่3เนี่ยก็คือกลุ่ม speculator นั่นแหละซึ่งมันก็จะวนกลับมาว่าโอเค สถานการณ์ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยก็คือภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาที่จะไม่ดีนะครับแล้วก็ประเด็นที่2เลยก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งโอเคอาจจะบอกว่ามีการกดดันของโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจะเอาคนนี้ออกจะเอาคนนั้นเข้าเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงของสัญลักษณ์เนี่ยมันมีความหมายเดียวเลยก็คือว่าตอนนี้เฟดเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งขนาดสมัยก่อนแล้วนะครับคือมันโดนตีได้เหมือนกันมันมีหลายเรื่องที่แบบโอเคอย่างลิซ่าคุกเนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คือว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นเขาในหน้าสื่อหรือว่าไม่ได้เป็น คือไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเฟดที่เรียกว่าเสียงดังด้วยซ้ำ คือตามคุณเจอโรม พาวเวลว่าอะไรก็กดตามตลอดนะฮะไม่เคยมีอะไรอยู่ดีๆก็ถูกเรียกขึ้นมาแล้วก็โดนกล่าวหาแบบนี้คือมันสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าตอนนี้เขาพยายามจะเจาะทุกจุดที่มีปัญหานะครับแล้วก็ดูว่าทางเฟดก็ตั้งรับได้ไม่ค่อยดีด้วยตัวนี้มันเป็นข้อแรกคือถ้า institutional คุณอ่อนแอ downside สำหรับการลดดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแปลว่าคุณถูกกดดันได้กับข้อที่2นะครับก็คือพื้นฐานเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็ถ้าไม่ดีด้วยเนี่ยอันนี้ชีวิตก็จะลำบากหนักไปกว่าเดิมเพราะว่ายังไงก็ต้องลดตอนนี้เขาก็เลยมองกันไปถึงว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์แล้วแหละไม่ใช่ลดแหละลดแล้วก็หยุดด้วยแล้วก็หยุดแบบที่คุณเจอโรม พาวเวลว่าคือ meeting by meeting หรือว่า data dependent อย่างเดียวแต่อาจจะต้องมาเป็นซีรีส์เลยเพราะว่า data มันจะแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วก็แรงกดดัน ของทรัมป์ต่อเฟดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตลอดเวลาจนกว่าดอกเบี้ยจะลงไปถึงจุดที่ คือทุกคนหยุดนะฮะทุกคนหยุดบ่นก็ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นจังหวะที่แบบเกิดปัญหาขึ้นหรือไม่ก็เศรษฐกิจดีผิดปกตินะครับเท่านั้นเอง
ค่ะ ทีนี้ตัวเลขของการเติบโตนะคะ ดูไตรมาสล่าสุดก็ยังโตได้ดีนะคะ แล้วก็เงินเฟ้อนี่ดูจะเป็นก้างชิ้นใหญ่นะคะ ในการตัดสินใจลดดอกเบี้ยของเฟดนะคะ มันก็ยังดูไม่ค่อยต่ำมากเท่าไหร่นะคะ ดร.คะ มัน จะเอื้อเหรอคะกับการลดดอกเบี้ยที่จะถึงขั้นมีเป็นซีรีส์
ครับ โอเคพอพูดถ้าเราไปฟังแจ็คสันโฮลรอบที่ผ่านมานะฮะ Key Takeaway เดียวที่ผมได้เอ๊ะตอนนั้นเราก็คุยกับคุณกีตาร์นี่แหละนะฮะใช่ป่ะ
ใช่ ค่ะ
จำได้แล้วนะฮะคุยกับคุณกีตาร์นี่แหละว่า Key Takeaway เดียวที่ผมได้คือว่าหลังจากนี้เงินเฟ้อจะไม่ใช่สิ่งที่เฟดต้องดูเลยอีกต่อไป เพราะว่านะฮะถ้าเขาพูดว่าการขึ้นภาษีนะฮะ ไม่ได้เป็นผลเขาเรียกว่าไม่ได้ส่งผลที่ทำให้เขาจะมีการปรับดอกเบี้ยเนี่ย ขึ้นหรือลงเนี่ยหรือว่ามันเป็นผลแค่ชั่วคราว เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไปกับเขาอีก12เดือนนะมันจะสูงผิดปกติอยู่12เดือนซึ่งเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเนี้ยมันคือภาษีหรือมันคืออะไรจนกว่ามันจะจบถึงเขาถึงจะรู้ว่าแบบโอเคมันตกลงมันสูงผิดปกติหรือว่ามันต่ำเพราะฉะนั้นเขาจะไม่
ค่ะ
take action จากตรงนี้ได้เลยถ้าเขาบอกแบบนี้เขาไม่เปลี่ยนใจนะฮะอันนี้เล่าให้ท่านที่เข้าใจว่าเฟดก็สามารถเขาถึงชื่อว่าPowell pivot นะฮะคือกลับตัวได้เสมอนะฮะซึ่งโอเคถ้าเขาไม่เปลี่ยนใจเนี่ยไม่ต้องกังวลกับในประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเลยแล้วก็จุดเดียวที่ต้องดูก็คือในเรื่องของตลาดแรงงานนะครับแล้วก็โอเคคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการแต่งตั้งนะครับ เขาเรียกว่าBOS คนใหม่เข้ามา สมมุตินะฮะแล้วก็แนวคิดของเขาเนี่ยซึ่งคงยังไม่ได้ implement ง่ายๆนะฮะก็คืออาจจะมีการรายงาน
ค่ะ
non farm แค่3เดือนครั้งไตรมาสละที อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คือมันจะยิ่งสร้างความปั่นป่วนให้กับเฟดอีกนะฮะว่าโอเคถ้าเกิด Data มันยิ่งเชื่อไม่ได้แล้วก็คลุมเครือไปมากกว่านี้เนี่ยการลดดอกเบี้ยมันอาจจะจำเป็นต้องแบบเกิดแบบรัวๆไปก่อนเลยหรือเปล่าเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
safety net สำหรับเศรษฐกิจในอนาคตหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ถูกมองว่าอาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของดอลลาร์เรื่องบอนด์แล้วก็จะโยงไปที่ทองด้วยหรือเปล่านะคะก็คือการที่ศาลอุทธรณ์นั้นมีคำวินิจฉัยเรื่องของภาษีตอบโต้ของคุณทรัมป์นะคะว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะคุณทรัมป์นี่ก็ดูจะพยายามเร่งกระบวนการให้ไปถึงศาลสูงนะคะก็เลยถูกมองว่า uncertainty มาอีกเรื่องละเรื่อง tariff นะคะมีผลกับดอลลาร์แล้วก็มีผลกับทองคำไหมคะในมุมของดร
ส่วนตัวคิดว่ามีผลบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะฮะเพราะว่าโอเคเรามองแบบนี้ก่อนว่าคือประเด็นในเรื่องของการใช้ กฎหมายตอนแรกเนี่ยอันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยใช้ประเด็นในเรื่องของ reciprocal tariff ไปแล้ว เขามีการตกลงกับที่อื่นอีกระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางอย่างที่แบบไปตกลงกันข้างนอกโอเคจุดเริ่มต้นอาจจะผิดแต่สุดท้ายก็คุณก็ไปตกลงเขาอยู่ดีนะอย่างของไทยเนี่ยก็มันก็อยู่บน
ค่ะ
agreement อีกฉบับหนึ่งแล้วล่ะก็คือเหมือนเราเรียกว่าเราโดนหลอกไปแล้วอ่ะเราก็เซ็นไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ง่ายที่จะเราจะบอกเขาว่าแบบโอเคถ้าอันแรกผิดแล้วเราอันที่สองเราไม่เอาแล้วเนี่ยอันนั้นอาจจะโกรธกันมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เดียวขนาดนั้นกับข้อ 2 สิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆเนี่ยมันเป็นประเด็นในเรื่อง sector specific มากกว่า ซึ่ง sector specific เนี่ยมันมีกฎหมายที่รองรับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นประเด็นในเรื่องของความมั่นคง ซึ่งก็สามารถ pivot มาใช้ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่น่ากังวลแต่ว่าอย่างเดียวเลยก็คือว่าถ้าสมมติว่าเก็บไม่ได้จริงๆถ้าเก็บไม่ได้จริงๆ หรือว่ามันเกิด puzzle ตรงนี้เนี่ย downside มันจะไปตกที่ดอลลาร์เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกังวลจริงๆเนี่ยสำหรับดอลลาร์ก็คือว่ามันใช้งบประมาณในส่วนของการคลังเนี่ยเยอะมากในการ run ไอ้ One Big Beautiful Bill ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็มี One Big Beautiful Tariff เนี่ยขึ้นมา โปะไว้เรียบร้อยแปะไว้คิดว่าแปะกาวเรียบร้อยนะฮะคือถ้ามันอยู่ดีมันหายไปเนี่ย อันนี้เรื่องใหญ่นะครับว่า
ค่ะ อืม
ถ้ามันจะไหลเลย แล้วก็บอกว่าโอเค รัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะมีการขาดดุลบัญชี การคลังปีละประมาณ 8-10%ติดกันไปอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ย คือมันก็ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะสำหรับดอลลาร์ที่จะแข็งค่าได้ เพราะฉะนั้นผมมองงี้ว่าโอเค เรื่องของการผลักดันไปให้มันมีบทสรุปชัดเจน อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าโอเค มันคงไม่ทั้งหมดที่จะถูกยกเลิก แต่ว่าไอ้สิ่งที่จะถูกยกเลิกนั่นแหละก็จะเป็น downside ของเงินดอลลาร์ที่มีโอกาสที่จะอ่อนค่านะครับ
ค่ะ ส่วนมุมหนึ่งเรื่องของ geopolitics นะคะ เห็นมีการประชุมกันที่จีนนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์ใหญ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงของจีนด้วยนะคะ ผู้นำจีน ผู้นำรัสเซีย ผู้นำอินเดีย ล่าสุดมีผู้นำเกาหลีเหนือด้วยนะคะ ไป รวมพลังดูผนึกกำลังกัน ก็เป็นภาพที่ทำให้เกิดการวิเคราะห์นะคะว่า ฝั่ง BRICS แล้วก็ฝั่งที่เป็นขั้วทางฝั่งจีนเนี่ยดูเขาจะมีความกลมเกลียวสมานฉันท์นะคะ อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐนะคะ ก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้มองว่า ตัวนี้กระตุ้นทองด้วยหรือเปล่านะคะ ดร.มองยังไงคะ
ส่วนตัวเล็กน้อยนะครับอาจจะเล็กน้อยว่าส่วนนี้ก็จะทำให้ค่อนข้างชัดเจนว่าโอเคคือการถือ reserve เป็นดอลลาร์เนี่ย คงไม่ใช่ policy guideline ของแก๊งนี้แน่นอนนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือย้ายมาถือหยวนหรือเปล่าหรือว่าถือไขว้กันก็อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับว่าก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่าพันธมิตรในหมู่พันธมิตรละกันนะ <laughs> ก็คือไม่ได้เป็นขนาดนั้นคือจับมือกันในเชิงของธุรกิจต่างๆก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่บวกกับทองคำแต่ก็ต้องยอมรับนะว่ากลุ่มนี้ที่มาคุยกันเนี่ยก็ไม่ได้มีใครที่แบบ มีเหมืองทองหรือมีทองปริมาณมากที่จะมาแบ่งกับคนอื่นได้นะครับก็เพราะฉะนั้นส่วนตัวแค่คิดว่าโอเคมันเป็นหนึ่งสัญญาณที่ทำให้เห็นว่าดอลลาร์หรือว่าอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่หลายๆคนเคยคิดและมันก็อาจจะมีกลุ่มอื่นที่
อืม
เป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ก็เป็น multipolar world เนี่ยที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น downside สำหรับดอลลาร์ usage ในอนาคตนะครับ มันถึงมากระทบในส่วนของทองคำแต่คำถามคือทองคำเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น means of transaction ได้ไหมมันก็ไม่ได้อยู่แล้วทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนซื้อไปเก็บนะฮะเรา เทรดก็เพื่อซื้อจากคนที่เคยเก็บมาเก็บไม่ได้เอาไปแลกเป็นสินค้าเพราะฉะนั้นนะมันก็ จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งของ story ของการ ทำธุรกิจด้วยกันนะ
ค่ะ ส่วนสิ่งที่อาจจะเป็น headwind ของทองคำนะคะ มีบ้างไหมคะที่เราคุยกันมาส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยที่เป็นบวกกับทองคำทั้งนั้นเลยทั้งเรื่องของดอลลาร์เรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยเฟดนะคะ แล้วก็เรื่องของการรวมตัวกันของขั้วที่อาจจะอยู่ตรงข้ามกับดอลลาร์นะคะ มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมในโซนที่ขึ้นมาตั้ง 3,500 กว่าค่ะดร.
โอเคนะครับคือความเสี่ยงหลักก่อนผมไล่จากความเสี่ยงย่อยๆก่อนแล้วกันนะครับที่จริงๆแล้วเป็นความเสี่ยงที่รุนแรงของทองคำแต่ว่าถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมเนี่ย มันย่อยเพราะว่า probability มันต่ำใช้คำนี้แล้วกันนะฮะความเสี่ยงแรกคือการขึ้นดอกเบี้ยนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเงินเฟ้อสูงแล้วเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้คือกลับทิศทุกอย่างหมดพอดีตอนนี้มันแค่ไม่เกิดขึ้นแต่ถามว่ามีประเทศที่ขึ้นดอกเบี้ยไหมนะครับก็อาจจะมีในส่วนของญี่ปุ่นที่ก็ยังขยับดอกเบี้ยขึ้นอยู่หรือนะครับในกรณีที่เฟดบอกว่าโอเครอก่อนละกันไม่ลดดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดเนี่ยดาวไซด์มันก็จะกลับมาในส่วนของทองคำทันทีนะครับข้อที่2ก็คือในส่วนของ US ดอลลาร์นะครับคือถ้าเกิดทำไปทำมานะครับแล้วกลายเป็นว่ามีสกุลเงินอื่นๆที่มีปัญหาตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดตอนที่ดอลลาร์แข็งกลับขึ้นมาก็คือตอนที่ยูโรเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มมีประเด็นในเรื่องของการเมืองใน ประเทศในกลุ่มยูโรหรือว่าก็จะมีช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาการเมืองในประเทศตัวเองสังเกตเห็นว่าสกุลเงินอ่อนแล้วก็ดอลลาร์แข็งขึ้นมาทันทีซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่กดดันราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับต่อให้เศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้เป็นไรไม่ต้องดีขึ้นก็ได้นะฮะแต่ว่า เศรษฐกิจของประเทศที่เป็นคู่ค้าของอเมริกาดันแย่ลงเนี่ย อันนี้มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ดอลลาร์แข็งแล้วก็กลับมากดดันทองคำได้ประเด็นที่3เลยก็คือเรื่องของ ตลาดหุ้นที่ดีผิดปกตินะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเข้าสู่โหมด risk on นะครับแล้วก็ขายสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งดอลลาร์ก็แล้วก็ทองคำเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มสินทรัพย์ที่อาจจะต้องโดนขาย take profit นะครับลงมาแล้วก็วิ่งเข้าไปซื้อหุ้นก็ต้องยอมรับก่อนถ้าลักษณะนี้มาก็คือ valuation ต้องเปลี่ยนนะครับหรือว่าอาจจะต้องมีสินทรัพย์ที่สามารถให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับ bond like ได้อย่างเช่น มีการซื้อคืนหุ้นเยอะๆหรือว่ามีอยู่ดีมีหุ้น dividend ขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่กดดันในส่วนของ ราคาทองคำลงมาได้เลยแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยที่คิดว่าจริงๆแล้วมีผลแล้วก็ probability มากที่สุดก็คือว่าราคาทองคำเองนั่นแหละที่คือแรงกดดัน ในอนาคตนะครับคือการปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ในแค่ครึ่งปีเนี่ยถ้าดูจากประวัติศาสตร์ก็ต้องบอกว่ามีปีที่เคยดีกว่านี้นี่แค่2ปีนะครับ ซึ่งโอเคผมเขียนบทความผมก็จำปีไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากละกันแล้วก็ทั้ง2ปีนั้นเนี่ยตามมาด้วยการ ปรับตัวลงในช่วง12เดือนต่อมาเนี่ยทั้ง2รอบเลยถ้าจะเป็นครั้งนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่บวกเกิน 25% แล้วสามารถบวกต่อไปได้อีก1ปีเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แต่ถ้าเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเมื่อไหร่มันเคยบอกเราว่าการปรับตัวขึ้นในช่วงหนึ่งของทองคำเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนสำหรับการ take profit ในช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับ
มัน จะลงได้แรงขนาดไหนคะดรคะตามสถิติของ2รอบที่เคยเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวผมกดดูไปเลยนะฮะประมาณ 7-8% หลักๆคือประมาณ 7-8% จะเป็นแบบดาวไซด์ที่มักจะเกิดขึ้นในช่วง12เดือนหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยบวกเกิน 25% ไปครับ
ค่ะดังนั้นถ้ามันก็มีความเสี่ยงรออยู่ข้างหน้านะคะแต่อีกด้านนึงหันไปดูปัจจัยบวกก็ดูเยอะเหมือนกันนะคะดรมีคำแนะนำกับนักลงทุนในการลงทุนทองคำตอนนี้ยังไงดีคะ
จริงๆในส่วนของการลงทุนทองคำเนี่ยต้องเรียนตามตรงก่อนนะครับว่า จุดสำคัญจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการกระจายการลงทุนมาที่ทองคำคือแน่นอนนะพอเวลาลงทุนทองคำเนี่ย ประเด็นแรกเลยคือไม่ใช่ 100% นะ all in ทองนี่อันนี้มันเสี่ยงเกินไปแน่นอนแม้ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยราคาทองคำเนี่ยมีความผันผวนประมาณ 15% ต่อปีนะครับ expected return ประมาณ7นะฮะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ลงทุนเต็มแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าโอเคพอร์ตหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสที่จะเติบโตได้สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ที่เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงในเชิงพื้นฐานเพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนทองคำผมมองแบบนี้ก่อนว่าเราสามารถถือทองคำเนี่ย เป็นสัดส่วนแทนที่ตราสารหนี้ได้บ้าง 10-15% นะครับใครที่ยังไม่มี ผมเชื่อว่าราคาไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่แต่ว่าคุณควรลองมีนะครับแล้วก็อาจจะขยับด้วยสัดส่วนที่เรียกว่าง่ายๆก่อนอาจจะบอกว่าโอเคสตาร์ทที่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้กินเชอร์รี่ในคำเดียวนะครับค่อยๆกัดไป3คำละกันก็อาจจะซื้อสักประมาณแบบ 30% นะครับของ 10% ก็คือ 3% ก่อน 3% ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดราคามีการปรับตัวลงมาก็อาจจะสะสมเพิ่มเติมนะครับก็เรียกว่าใช้สัดส่วนเพื่อเป็น
ค่ะ
ตัวกำหนดว่าเราควรจะมีอย่างน้อยเราควรมีนะครับในยุคสมัยนี้เนี่ยที่ความไม่แน่นอนสูงไบโพล่าขนาดนี้นะครับเราควรจะมีทองคำเป็นส่วนประกอบของ portfolio บ้างแต่ว่าก็แค่รักษาสัดส่วนให้เหมาะสมนะครับไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับ
แล้วราคาจะมีส่วนกำหนดด้วยไหมคะคือสัดส่วนเนี่ยใช่นะคะแต่ว่ามันใช่เวลาซื้อตอนนี้ไหมคะดร.
ส่วนตัวคิดว่าเวลาซื้อเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้อยู่แล้วแหละนะครับคือเราก็อยากซื้อที่ราคาถูกแต่ว่าถ้ามันผ่านมาแล้วเนี่ยเหมือนเราก็อยากซื้อที่700เหรียญนะฮะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะไปรอซื้ออีกทีที่นั่นมันก็คงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของราคาเนี่ยเป็นแค่ตัวกำหนดสัดส่วนตอนที่เราเข้าไปหลังจากที่เราซื้อแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เกมมันจะสตาร์ตตอนนั้นนะฮะว่าเราซื้อตอน
อืม
3,500 โอเคมันลงมาเหลือประมาณแบบ 3,000 นะครับเราก็อาจจะต้องเติมเข้าไปเพราะสัดส่วนมันลดลงหลักเป็นประมาณนั้นแต่พอสมมติอยู่ดีมันขึ้นไป
ค่ะ
4,000 โอเคมันกลายเป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตเราเราก็จะ take profit ลงมาเองได้นะนี่คือวิธีการบริหารที่ง่ายที่สุดนะครับคือเอาไปลองทำใช้กันได้นะครับราคาเริ่มต้นแค่เป็น
อืม
จุดเริ่มต้นนะฮะเรื่องจริงอย่างที่บอกหลังจากที่เราซื้อไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้เป็นสูตรที่น่าสนใจมากๆนะคะราคาคือจุดเริ่มต้นนะคะที่เหลือคือ สัดส่วนนะคะที่เราจะเป็นตัวกำหนดนะคะการวางกลยุทธ์สำหรับทองคำนะคะวันนี้ขอบคุณดรมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ